วันนี้นะครับเราจะมาเล่น Battle Cat กันอีกแล้ว แต่เราจะลองมาเล่นอันนี้กันบ้างนะครับผม ได้ตัวแมว นึกว่าตัวตำนาน วันที่สิบวันที่ เดี๋ยวขอดูก่อนว่าวันไหน ไม่มีวันไหนได้ตั๋วตำนานเลยเหรอ โอเค แต่ว่าวันที่หกคือแบบได้ตั๋วตำนานเลยอ่ะ โอ้โห สงสัยผมต้องอัดทุกวันนะ หนึ่งปีก็ ก็หนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่ หนึ่งปีก็สามร้อยห้าสิบหกปีแล้ว สังเวียนทรยศเหรอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โอเค แล้วก็เกต เกตเรามีแมวเออเออ อันนี้อยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็จัดอยู่เหมือนเดิม โอเค ไปเริ่ม <coughs> โรงเรียนเกียรติยุทธนอนจัดอันดับ บททดสอบแดงเลือดเหรอ <coughs> ผมมีผ่านแดงเลือดอยู่นะ โอ้โหคือมันห้ามใช้ตัวธรรมดาเหรอ อย่างนี้มันก็ขี้โกงแล้วดิเอ้ยเอ้ย มาเจ้ากระต่ายแดงเลือด ผมว่าไม่น่านะ คุณว่าไม่น่าเหมือนกันใช่ไหม ไม่น่ารอด เออ ดีนะ ที่ที่เติมเลือดฐานมาเยอะปวดไม่ได้อ่ะเอาตัวเคลียร์ตัวนี้มา โอ้ คราวนี้มันเพิ่มราคาด้วยนี่นา ต้ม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 ซื้อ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  เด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  เดเด อืมอืมอืม เอาตัวนี้มาคุ้มกันตัวเคียก ไอตัว ที่เพิ่งเรียนจบมาใหม่อ่ะ นั่นแหละตัวเคียก <coughs> อ๋ออะไรก็ไม่รู้ อุ้ยไม่ได้ อืม <coughs> เร็วเร็วเร็วตังขึ้นเร็วเร็วสิ ตอนนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว แล้วทำไมมันต้องเพิ่มตังค์ด้วย แค่เสกแมวไททันมาก็น่าจะจบแล้วอ่ะ เออรู้ไหมพอผมไปโรงเรียนอ่ะ มันมีคน ที่แบบ มา มาทำให้ผมล้มลงอ่ะแล้วก็แบบ วูชา วูชาวูชาแบบ เอาแขนขึ้นแล้วก็เอาแขนลงอ่ะ ทำอย่างนั้นอ่ะทำทั้งสองแขนเลย คือมันยืนนะส่วนผมนอน มันเหมือนเป็น แบบเอเรียนดาวเชอร์โปอ่ะ ที่มาบูชาผมอ่ะแล้วมันเหมือน ในดาดันดาดาดัน มากๆด้วยนะเพราะว่า เพราะว่าผมขยับตัวขึ้น ลุกขึ้นไม่ได้เลย สงสัยมันเป็น มนุษย์ต่างดาวดาวเชอโปมั้ง ไหน ขอลอง ดูกาชาแมวเกลือหน่อย กาชาแมวเกลือครับ อ๋อ เคเหรอ โอ้ยล้ำล้ำค่าได้ไหมนี่ เปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ ซี อ่า ขออัปเกรดก่อน uber super rare นี่อัปเกรดให้เลเวลเท่าๆกัน อือ อ่ะไม่รีรอครับ โอ้โห คือถ้าจะขนาดนี้นะ ตายดีกว่า แมวเร็วง่ายเหรอ อันนี้คือง่ายสุดเลยใช่ไหม โอ้เพิ่มราคาอีกแล้ว ถ้าเพิ่มราคา เนี่ยผมไม่เล่นนะ อาคินาชา ปาร์ตี้ ไหนผมอยากรู้ว่า มี ticket ฟรีไหม แพ็คตั๋วพาริส พาลีนัม แพ็คความก้าวหน้าโอเคแค่นั้นพอ ไหนขอดูในหมวดนี้หน่อย ยังมีแมวเหมือนเดิม แมวสุกอี อันนี้ไอเทมบอกนะ เคลียร์ต้องเคลียร์บทนี้ก่อนครับถึง จะได้ไอเทมโบนัสอันนั้น เออเออเออ เวลาเล่นประมาณสองชั่วโมงสี่สิบห้านาที อันนี้คือเวลารวมที่ผมเคยเล่นใช่ไหม คู่มือแมวสิบเก้า unit คู่มือศัตรูสิบเก้า unit เริ่ม เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ
คุณโทคะ
โอเคแพ็คนี้ยังอยู่ จริงๆนะผมอยากได้ไอ โลโลซิเฟอร์ผู้เพียงพำอ่ะ เท่ดีแล้วก็เอดิสผู้ลงทันอ่ะเท่อีกตัว โอเคแล้วก็โอ้มันมี มันมีอันนี้ก็ต้องมีอังกฤษนะ อังกฤษอยู่ไหนอ่ะอังกฤษอังกฤษดึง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  ไม่มีอ่ะ พอพอมีอังกฤษปุ๊บเดี๋ยวผมจะ มาเล่นคำกับสเปนนะก็คืออังกฤษ อ๋อสเปน สเปน สเปนเหรอเนี่ย มีแค่มาหนึ่งตัวครับแค่ครับผม แต่ว่าไม่คณามือนะครับผม ตอนนี้นะครับ เรายังส่งตัวอะไรไปไม่ได้เพราะเราขี้เกียจส่งนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้แค่มันกำลังงับฐานเราอยู่เราส่งอัศวินไปหนึ่งตัว ตายหมดเลยครับ แล้วก็ได้เวลาส่งแมวไททันไป แล้วสินะแต่ว่าผมอยากดู ไอราชนีอันนั้นก่อน โอ้ มันมาหนึ่งตัว เดี๋ยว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  ตอนนี้นะครับเราจะยังไม่ส่งตัวอะไรไปตรงนั้นนะครับผม รอจนกว่าจะได้บอสของเรานะครับผมสองพันเจ็ด ปึ้ง เออ เออตอนนี้ผมขอไม่ตัดต่อหาเพลงแล้วนะครับผม มันหาเพลงยากจริงๆอ่ะ ขอโทษด้วยนะ เฮ้ยแต่ว่ามัน ไอ้นี่มันดันจังเลย แมวน้ำไปไปไม่ได้อ่ะ โอ้ยมันทำเราพ่ายแพ้เลย อืมอืม อืมสเปนครับ สเปนต่อ โอเค เริ่มมานะครับ มีไอเคตัวหนึ่งมานะครับผม ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับผมว่าว่ามีอีกตัวหนึ่งมาแล้วนะครับผม ซึ่งผมจะส่งอัศวินแมวไปนะครับผม ซึ่งจังหวะนี้แหละอัปเกรด ตังไปนะครับผม เอาตังไป วิวัฒนาการไม่ใช่สิ ซื้อแมวนะครับผม โอเคครับ เอาแมวมารับเท้าเยอะๆนะครับผม <coughs> อ่าเอาแมวตัวนี้ มาอีกตัวหนึ่งแล้วก็หลังจากนี้จะมีไอ้แมวน้ำตัวนั้นละ โอเคใกล้แล้ว นี่ อือ โอเคครับ มีเลเซอร์มาไว้รับเท้าแมวน้ำนะครับผม อ่าเอาตัวอันนี้ไปด้วยครับ super rare จำเป็น เอาตัวนี้ไปอีก เอาแมวน้ำตายแล้วนะครับผม ไอตัว super rare ไม่ทำอะไรเลย เอาแต่เดินช้าๆนะครับผม เดินอุ้ยไอ้อุ้ยไอ้เหมือนใครบางคนเลยนะครับผม ผมจะไม่กล่าวชื่อนะครับผม เพราะว่าคนนั้นคงรู้ ตัว ตัวเองอยู่แล้วนะครับผม อยู่ในห้องที่ผมมาอยู่นี่แหละ โอเคครับ ต่อไปครับ โอเคครับ นี่ครับมาแล้ว เอ้ย มาอย่างเยอะเลย อืม อืม เอาตัวนี้มาด้วย คิดว่าจะสู้ฉันได้เหรอ ถ้ามี uber rare คือจบบัตรตาย uber super rare ต้องมีเทพเจ้าทั้งสองตัวนะครับผม โอเคครับจังหวะนี้นะครับผม แมวไททันนำนะครับผม แมวไททันต้องให้ตัวแล้วครับผมตอนนี้ไอเคเยอะเกินไปจนแมวไททันอยู่นิ่งเลยนะครับผมอ้อแมวไททันตายครับ เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆแต่ว่าตอนนี้นะครับผม เอา เอาพวกสารพัดแมวมารัวๆเลย นะครับผม ไม่มีทางที่พวกมันจะสู้ได้แน่ ครับผมเพราะว่าผมเฟรดดี้ฟัดแบร์เออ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 อยู่ครับ เย้เย้เย้ ระดับ ด้อย ความหลงไหลเหรอ อ่า อืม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  อ๋อ โอเคครับฝรั่งเศสนะครับต่อไป ผมว่านะใกล้ถึงดวงจันทร์แล้วล่ะ อ่ะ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  ลงมาหน่อยพระเจ้ามีเรื่องจะคุย เออพระเจ้านะผม ผมยังไม่ขออะไรตอนนี้ ผมแค่เรียกมาดูเฉยๆว่าหน้าเป็นยังไง โอเค โอเค เย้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  อ่ะเอาตัวนี้มาก่อนเลยครับผม ด่านนี้ธรรมดามาก เอาตัวนี้มาอีกตัวหนึ่ง ผมว่าด่านนี้มันต้องมี แบบด่านนั้นอีกแน่เลย เออ เฮ้ยอัศวิน ตัวนี้ดีครับผม อัศวินดีมากเลยอ่ะแทบไม่ต้องใช้ uber super rare เลย โอ้เริ่มมีแพ้มาแล้วครับ เออ อือ อืออือ อืออืออือ อืออือ อือ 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 เอาเทพตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ ราชนีอะไรก็ไม่รู้ผมเขาเรียกว่าราชนีทอง แล้วก็อันนั้นราชนีก้อนเมฆ ราชนีทองฟ้าแล้วก็นะ ผมขี้เกียจพูดชื่อจริงของพวกมัน อ่ะ แค่ตัวนี้ก็จบเลย วัน จีนี้เดราดีได้ ไหนขอดูอันนี้หน่อยกากาตู้ อ่าที่เป็นไป สำหรับ เออ เยอรมนี โอเคครับ อ๋อคราวนี้ท้องฟ้ามืดนะหมอม อ่ะ แล้วก็ Battle Cat ep ห้า จริงๆแล้วคือ ep สี่นะครับผม ผมว่าจะแก้อยู่แต่มันแก้ไม่ได้ ผมกดแก้ไขไม่ได้อะ พอ พอทำชื่อ Battle Cat ep สี่ บทแมวไททันเสร็จปุ๊บมันไม่ยอม มันไม่ยอมไอเนี่ย มันไม่ยอมให้กดบันทึก เอาตัวนี้มาก่อนเลย ตัวนี้เท่ากับ แมว แมวไททันเนี่ยเท่ากับแมวอัศวินห้าตัว ส่วนอีโวเนี่ยคือแมวอัศวินยี่สิบตัว แต่ว่าเลือดเนี่ย ใน ในระดับแรกนะอยู่ที่ สามแมวอัศวิน แล้วก็ต่อไปนะคะของ อยู่ที่สิบแมวอัศวินมั้ง ผมคำนวณว่าอย่างนั้นแหละ เออแมวไททันหนึ่งตัว ตอนนี้ก็กลายเป็นยี่สิบแมวอัศวินแล้วเพราะว่ามีสองตัวแล้วก็ร่างสามนะครับผม จะมีการโจมตีเท่ากับ เท่ากับอัศวิน อัศวินห้าสิบตัวอะไรมั้ง แล้วก็ แล้วก็ถ้าเลเวลสี่สิบแล้วก็อัปเกรดทุกอย่างแล้วก็ แล้วก็อีโวเป็นร่างใหม่ ด้วยนะ ก็จะ อะไรก็ เท่ากับแมวอัศวินหนึ่งร้อยตัวอะไรมั้ง เย่ อ้าว ดัง ดัง แดนมาร์ค เดดเดดเด เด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  เอามานี่ได้ผมฟัน เต็ดเตียวเต็ดเตียวเต็ดเตียว โอ้ยฟาดหัวฟันไว้ เว้ย ไอ้สว่างอิทธิปัน แบบนี้ก็ยังธรรมดาทุกคน ยังไม่ได้มาถึงป้อมด้วยซ้ำ ถ้าตัวงู หรือว่าตัวคนตรงนี้มาถึงป้อม ก่อนผมเสก เทพแสดงว่าเออ ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม อืม อืม อืมอืม เออ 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 เออเออเออ โอเคครับต่อนะ เออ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  โอ้ยฉันเป็นแค่หมาธรรมดาจะไปสู้อะไรพวกแมวได้ โอ้ นี่คือช้าง ช้าง elephant elephant เก๊เก๊ อ่า ช้าง elephant ต้องโดน อันนี้เลย ช้าง elephant เลือดมันน่าจะเท่าฐานนะ แล้วก็การโจมตีไม่รู้อะ เท่ากับแมวน้ำแหละมั้ง แต่ว่าผมไม่รู้จริงๆนะเรื่องการโจมตีเนี่ย เออโดน elephant อืม elephant โดนไปทีหนึ่งแล้ว ยังไม่ตายงั้นก็ต้องมีเทพอีกตัวแหละ ที่คุมอ่ะ อ้าวตาย งั้นคราวนี้แหละสวย สวยเลย โอ เค เทพกระเด็นได้ไงอ่ะ อันนี้เพิ่งด่านแรกๆเองนะ Uber super rare เริ่มกระเด็นกันแล้ว โห แสดงว่าด่านนี้โหดจริง ถ้า ถ้ากระเด็นแสดงว่าโหดจริงนะ โหดมากๆเลยด้วยแหละ เออเอาเอา เออ ถ้าตายนี่คือแบบไม่รู้จะว่ายังไงวะ อืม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  อืม เอ้ยทุกคนคือผมไม่มี อะไรจะทำแล้ว ผมก็เลยอัปเกรดตัง เอาซื้อแมวให้เยอะๆ แค่นั้นแหละ เออ อ่าแมวมาแล้วแมว แล้วไอ้ตัว super rare นี่เดินช้าจังเนี่ย uber super rare เนี่ยยังดีกว่าอีก
งานนี้ งาน
หนี หนีแล้วอ่ะ โอ้ได้ ticket สีทองแล้ว โอ้ ได้บัตรอะไรก็ไม่รู้แล้ว
มึงที่มึงอะไร เออ
ผมต้อง ลองอันนี้ด้วยแล้วแหละ นี่พวกนี้คือแมวใช่ไหม ผมว่าไม่ใช่แมว อันนี้ไททันวิปริต โอ้โหแล่ อืม เออแต่ว่าแมวตัวนี้ก็ยังไม่เคยใช้นะ แต่ว่ามันกากไง เป็นแค่แหละ โอเค ตัวนำโชค ได้ยัง ไม่ได้งั้นส่งฟรี
เรื่องนี้ยังไม่มีเล่นอยู่อ่ะ
ตั้ง speed up ดีตรงไหนอ่ะ
อ๋อกะ
ไอ้ ตกลงก็ตกลง
เล่นยาวเลย อ่ะ
โอ้ยยังไม่มีอะไรเลย อะไรของย่าเนี่ยเอ้ย มาเอามัดเชือก เฮ้ยแมวใหม่ไหนอ่ะ เออแมวมัดเชือกอ่ะ
เร็วเข้าง่วงแล้วเร็วเข้า เรียนภาษา
โอเคครับ แล้วก็วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม